สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พามาชมบ้านสวยๆหนึ่งหลังเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะพา เข้าไปชมและให้เจ้าของบ้านแนะนำเลยนะคะ ว่าบ้าน หลังนี้ตกแต่งมาอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมเลยค่ะ นี่นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ หมู่บ้านประภาวรรณ 2นะคะ ซอย2แยกซอย2หลังแรกเลย ตกแต่งไว้สวยงามข้างในนะคะ ต่อเติมลงเข็มไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวราคาและรายละเอียดแดงใส่ไว้ในคลิปให้นะคะ สวยๆเลยค่ะ หลังนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเลยนะคะ
นี่สภาพเดิมไม่ทำอะไรเลย
น้ำอันนี้คือแม่พอพ่อกับแม่ตัดสินใจอยู่ข้างล่างก็เลยขยายห้องน้ำ
โอ้ ห้องน้ำจริงๆเลยเนาะ
อืม
โอ้ใส่ใจมากเลยเนาะ
ก็เลยมีทั้งโซนเปียกโซนแห้งเพราะปกติถ้าเป็นบ้านเมื่อก่อนจะต้องเป็นทั้งอาบด้วยอะไรเงี้ยครับ
โอ้ดีจังเลยใส่
อ
จะเปียกมัน
ก็คือ
ม
จากเดิมที่มันจะครัวมีทั้งครัวอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ค่ะ
มาจะ
ก็ระเบิดให้เป็นห้องน้ำอย่างเดียวแล้วก็นั่นเลย
โอ้ฟังก์ชันบ้านนี้น่า
<laughs>
เออ
อยู่มากอบอุ่นครอบครัว
เนี่ยพี่แล้วดูดิระบบวงจรปิด
มันลิฟต์ครับอันนี้มันลิฟต์เสร็จแล้วครับ
อ๋อ โอ้เทคโนโลยีต่างๆครบเลย
ใช่ มีครบหมดพี่
เมื่อก่อนตรงนี้ไม่มีฮะ
โอ้
แล้วก็ไอ้ห้องข้างล่างห้องนอนผมไปห้องโถงห้องรับแขก
ครับพ่อ
ประตูหน้าบ้านมันเข้าทางนี้เดิม
อ๋อ โอ้ อันนี้กลายเป็นตรงนี้เลยโอ้ อ้าวมานี่
เนี่ยตรงนี้ประตูหน้าบ้านอยู่ตรงนี้
อบอุ่นเลยไม่มีอะไรแสงโสมเรื่องทองเนี่ยชีวิต
น้องชื่ออะไรคะน้องเหมียว น้องเจ้านาย น้องเจ้านายพันธุ์สกอตติชปะ
คุณพึ่ง มา
พันธุ์ลูกครึ่ง อ๋อลูกครึ่งไทยน่ารักเนาะ
โอ้สวยงาม
ตัวผู้ปะคะ
อ๋อแม่อาเธอร์
พี่ก็มาเลยก็มาเลยครับ
โอ้
โอ้โ
ไว้อย่างนี้ไม่หมดพ่อ
นี่ไง
ห
ถ้าไว้อย่างนี้ไม่หมด
คือ
เดี๋ยวให้ขวดนึง
เออโอ้โห
โอ้ของ
สาธุสาธุ
เมื่อก่อนพี่วัดเนี่ยบ้านอ่ะมันจะเข้า
โอ้
ไม่อยู่แค่นี้
ทางนี้ฝาแล้วมันจะมีอยู่แค่นี้
ตรงนี้เป็นห้อง
โอ้พ่อ
อ่าฮะ
โถง
เป็น
สะอาด
ห้อง
สวยมาก
โถง
รับแขก
เลยคุณพ่อขออนุญาตถ่ายรูป
พ่อสะอาดสะอาดมากเลยนะ
และอันนี้ผมก็มาต่อเติม
อ่า
คือ
โอ้นู่นน่ะพ่อ
ผมทำก่อนเกษียณอ่ะผมออกแบบเองอะไรเองหมดอ่ะ
อ่า อ่า
สะอาดมากเลยโถ
เนี่ยพี่
ฝ้าสูงเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
แล้วเราก็มีเหลือหน้าต่างแค่ตรงนี้
โอ้
ปิดรูตรงนั้นเหลือหน้าต่างตรงนี้
ก็เรียกว่า หลังเนี่ยถ้านั่นนะหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยเพราะตู้
เนี่ยพี่ มันเอาไปไม่ได้แล้วไงพี่เห็นไหม
มีหมด มันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ตอนนี้พี่เชื่อผมยังว่า
เออเจอแล้ว
โอ้โห
พี่ไปบ้าน10 ล้านน่ะพี่อาจจะเดินแค่6 ก้าวก็ถึงหลังบ้านแล้วนะ
เออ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 
ครับ
แต่นี่ดูดิพี่ยังเดินยังไม่รอบยังไม่หมดเลย
ฟังก์ชันทำไมพ่อสะอาดจังเลยนะดูการเก็บงานประณีต
เออ
ไม่ผมเป็นคนสะอาดไอ้
มาก
ได้
หลานทำอะไรตกผมยังต้องก้มเก็บเลยยังดุเลย
ดูผม รู้เลยนี่สะอาดเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย
ยังดุเลย
ประณีตมากในการจัดปรุงตกแต่งเนี่ยดูเนี่ย
โอ้ยสวยมากเลย
เนี่ยพี่
เจ้าของละเอียดมาก
คือนี่ขนาดแม่บอกว่ารกนะพ่อยังบอกว่ารกอยู่นะ
การจัดใส่ใจมาก โอ
เออ
้
<laughs> ไม่แต่ว่า
ดู ลูก
สวยมาก
พี่
หลานได้
เลยอ่ะ
วัดจำคำที่พี่บอกได้ป่าวว่าไปบ้านคนรวยๆมารกน่าดูเลย
อ่าใช่
อ่าอ่า
อ่ะ
ใช่
แล้วเป็นไงอะพี่
อืม
โอ้น่าอยู่มากมี
นี่คนละเรื่องเลยป่ะ
เนี้ยบเลยค่ะ
ชีวิตชีวามากเนียบผมชอบงี้มาก
เนี้ยบเลยค่ะ
ไอ้รูเนี่ยเขาเจาะปลวกยิงยาปลวก
อ๋อยิงพวงน้ำยาครับพ่อใช่ใช่
เพราะเราต้อง service ตลอดไง
พ่อละเอียดมากเลย
คือไม่ให้มันมีปลวก
คือพี่
อืมค่ะ
เนี่ยบ้านคนอยู่จริงๆ
คิดดูนะว่า
เพราะนี่มัน
เนี่ย
เนี่ยมันเริ่มไปแล้วเพราะว่ามันตั้ง20 ปีแล้วอ่ะ
อ๋อ
คือพ่อมาถึงเขาบิ้วอันนี้ไงแล้วเขาก็มีตู้แล้วคราวนี้พ่ออยาก
แล้วตรงนี้
อืม
กั้นห้องก็เลยขยับ
ลงตัวมาก
แล้วตรงนี้
มา
ลงตัวมาก
มาทีหลังประมาณ10 11 12 ปี
เออ
ใส่ใจมากบ้านหลังนี้
เราก็เลยสร้างผนังเนี้ยขึ้นมาแต่ตู้เนี้ยมีอยู่แล้วแต่ก็สร้างผนังนี้ขึ้นมาอย่างเดียว
เดิมมันเป็นปาเก้ไม้ไอ้
อืมอย่างนี้สี
เล็กๆอ่ะ
ใช่ใช่ไม้เล็กๆโครงการจะทำแบบนั้นเหรอพ่อ
นี่ไม่แพงเลย โอ้โหสวย
อ่าใช่
โอ้สะอาดมาก
สวยสะอาด
พี่อย่างนี้เอาราคาเพิ่มได้ปะ
บ้านพ่อสะอาดมาก ได้ได้ได้
10 ล้านได้ไหม
คือตัวนี้
เอาแล้วทำไมอยู่แถวนี้ทำไมเพิ่งรู้อ่ะ
ก็ คุยไปคุยมาเขาเพิ่งมาบอกว่าเขาอยู่
ครับ สุวินทวงศ์28 จริงๆ
เราโคงานกันมา
บ่ายสาม
บ้าน
สักพักแล้วค่ะแต่เราเพิ่งมาบอกที่อยู่กันค่ะคุณพ่อ
เขาเขาอยู่บ่ายสามจนถึง3 ทุ่ม
ใช่จริงๆบ้านผมอยู่คูบอนฮะรามอินทรานู่นก็เลยซื้อบ้านนี่อีกหลังหนึ่งตากอากาศไม่ได้
อะไรอย่างงี้ อ๋อ โอ้ยผมก็เลยบอกว่าเอางี้พี่วัดแลกกันไหม
เออ เออ
บ้านเขาติดริมคลองเลยพ่อ
ผมชอบริมคลองชอบคลอง อยู่ต้นไม้เชิญพ่อไปเที่ยวนะเผื่อมีอะไรแนะนำผม นะ
เนี่ยพี่
ไม่คือจริงแล้วไม่เราไม่อยากขายแล้วเพราะเราทำไปเยอะเพราะเราอยู่มา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
นาน
เดี๋ยวจะตั้งราคาให้ใหม่
พี่
แต่ทีนี้มันมีที่
พี่วัด
ครับ
อยู่ที่
โอ
นี่
โฮมหนึ่ง
เห็นป่ะ
้
100 กว่าตารางวาแล้วตอนเนี้ย
นี่ นี่ก็ห้องเก็บของอีกแล้ว
ก็ยายเขาอยู่อายุ 96แล้ว
มีประโยชน์ดูดิ ไม่มีชื้นเลย
เนี่ย
ไม่มีชื้น
แม่บ้าน
แต่นี้สำคัญมากเลยเป็นการ
พอเดี๋ยวมืดแล้วก็ต้องไปดูแล
ใช่
ใส่ใจเจ้าของที่ดูทุกจุดเลยเนี่ย
ไปนอนอยู่กับเขา
แม่
ทีนี้ก็
ไป
เขา
อ่า
เขาอยากจะไปอยู่รวมกัน
ไฟเฟยแม่
ค่ะ
ดีดีอะพ่อดีดีบ้านนี้บ้านสุขสันต์จริงๆนะครอบครัวเนี่ย
เนี่ยพี่เห็นป่ะเนี่ยเห็นป่ะ
โอ้เดิม
มีระเบียง
โอ้โหนี่ story
นี่เออก็จากนี่
โอ้นี่การเก็บพวกนี้สำคัญนะเนี่ย
ค่อยๆค่อยๆเนี่ยพ่อเขาเก็บ
ยายดูดิจบเลยนะเหมือนโชว์ในตัวเลยสวยเลยอ่ะ
หมดเลย อืม อ่า แล้วเนี่ยเห็นป่ะพี่ฝั่งนี้ก็กลายเป็นตู้โชว์ละ
อืม อืม
ดู
เมื่อก่อนตู้โชว์จะโชว์ฝั่งโน้น
เมื่อก่อนนี้โชว์ต้อง
ห้องนู้น
ฝั่งนู้นเพราะเป็นห้องโถง
ห้องฝั่งโน้น
ใช่
ไอ้
อืม
อ่า
ทางนี้มันข้างใน
อ่า
พอกินข้าวได้มองด้วย
ก็เลย ย้ายเปลี่ยนหน้าให้ช่างมาเปลี่ยน
อ่าเพราะว่าเพราะว่าพอพ่อกับแม่เขาไม่อยากนอนข้างบนแล้ว
เออ ดี อ๋อนี่แก้วเบียร์แก้วไวน์พ่อเต็มเลยนะ
ก็เลยอย่างนี้เลย
ใช่
แล้วพ่อตีกอล์ฟไง
ใช่ใช่
พอทานทุกวันนะ
เออไม่น่าล่ะหน้าตาสดใส
โอ้พ่อถึงหน้าเด็กนะ
ยืนใกล้คุณพ่อนะ
ไม่ออร่า
พ่อ
เอ
พ่อต้องอยู่
อ
อย่าไปยืน
ใกล้
อย่าไปยืนใกล้
ว่านั่นนี่แฟนผมแฟนผม
พ่อดูหล่อมากเลย โอ้สวัสดีจ้า
โอ้ ย
เออ
โอ
มีลูกสาวคนเดียวมีหลานชายคนเดียว
้ หล่อมากหล่อมาก
อ๋
เออ
เนี่ยเห็น
อ
อืม
ห้องน้ำยังพี่
ครับ
ห้องน้ำเนี่ยอ่ะ
อืม
สะอาดสะอาดโอเคขึ้นบนมา
อันขึ้นไปดูกันข้างบน
ค่ะ
ป่ามาดู
โอเค
โอ
นี่พี่
ไม่หนูกำลัง
เค
ไม้เดิม
มีเรื่องอยู่ว่า
แล้วไม้จะแบบนี้
ไม้เดิมเลย
หนูไป
เนี่ยครับ
นี่บันไดเดิมเลยนะนี่พ่อเขาเก็บอย่างดีเลย
ใช่ใช่ ที่โตงบอกตัวนั้นผมสนใจบันไดที่ข้ามไปชุดหนึ่งนั่นน่ะ
นี่พี่เห็นป่ะผมไม้ใหม่
เราไปบ้านบ้านที่ดูแล้วแกดูหวานใช่ปะ
โอ้โหเนี่ยสำคัญโอ้ นี่ลูกกึ่งสวยเนาะ
ให้เราหาให้อยู่
ใช่ดิ
30
พ่อเขา
ไฟต้อง feeling
มาแล้วก็
เออ
นี้เลยนะ
สู้คุณพ่อไม่ได้
เมื่อก่อนข้างบนมันมี3 ห้องมันกลายเป็นเหลือ 2ห้องครึ่ง
สูงเลยใช่ใช่
เพราะว่าทำห้องพักไป
อ๋อ
โอ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูขออนุญาตดูนิดนึง
้ ทำ
ค่ะ
พระห้องพระ
อ๋อพ่อเขา
โอ้
ดื่มทุกวันเขาเลยหน้าใสโอ้โห
ผมดื่มทุกวันนะแต่ดื่มไม่เยอะ
ดื่มให้เป็นกระใส
อ่าใช่
อยากรู้เคล็ดลับหน้าใส
นี่ไง
ค่ะ
ใช่ใช่
เออ
เนี่ยมาอยู่ตรงนี้
ใช่
อ่า
มันก็ตัวนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยใช่
โอ้พี่แดง
อืม
ไหม
ใช่ไม่ได้ห้องพักตรงนี้แต่ว่ามัน
แจน
เออ
อยู่กับห้องน้ำเลยครับ
เจ้านายสวัสดีค่ะขอดูห้องหน่อยนะคะ
เออ
ต้องบอกก่อนเดี๋ยวตกใจอ้าวเจ้านายออกมาก่อนก็ได้ค่ะ ที่วัดนี่ไม่ดูเรื่องเลยเนาะ
เนี่ยพี่
เนี่ยโต่งเข้าใจมากเลยที่เปิดช่องให้ลมเข้านิดนึงเลยแต่มันจะไม่
ใช่ใช่
เจ้านาย
อับเลย
พี่พี่พี่
เจ้านายจะลงค่ะเจ้านายลงก่อนก็ได้ลูก
พี่พี่นึกออกใช่ป่ะ
เจ้านายลงก่อนก็ได้ลูกเออ
คราวนี้ผมก็เลย
พี่มาดามหลบหน่อยโอเค
ทำห้องเนี่ย
กำลังหลับสบาย
อืม
ให้เออ เพราะว่าพ่อบอกว่าพระควรอยู่แบบสงบผมก็เลยอ่ะ
ถูกต้องเลยลม
งั้นก็เลยเอา
สวยมากเลย
น้องเจ้านายไปแล้ว
มาอยู่ตรงนี้แทน อ่า
ดูสูงเหมาะ
น้องเจ้านายบอกว่านั่ง
อ่า
ถูกที่เลย
อยู่
ครับ
ถูกที่เลย
เฉยๆลำไยมากเลย
เนี่ย อ่ะพี่
ถูกที่เลย
คราวนี้ ห้องห้องก็ยังเป็นสองห้อง
เออ เออ
มีสองประตูแต่พี่ลองดูนะดูห้องนี้นะ
เออ ครับ
นี่ห้องนี้อันนี้เป็นห้องลูก
โอ้โหรถหรูเต็มเลย
อันนี้คือห้องลูก
อืมโอ้โห
โอ้ยไหนมาดูแลมโบกินี่หน่อยสิ
โอ้โห
สวยจัง
ดีดีมา present ห้องตัวเองหน่อย
โอ้โห
present ห้องตัวเอง
ลุงชอบ Aventador ตัวไหนอ่ะ
โอ้โห
ปากานี่อยู่ไหนปากานี่อ่ะโอ้โหตัวนี้เหรอ
อื ม
โอ้โหแล้ว ปากานี่ล่ะมีป่ะ
สาธุ
แมคลาเรนอ่ะ
นี่
โอ้ดูแมคลาเรนอ่ะเออแมคลาเรนนู่น
อ่ะพี่ต้องมาห้องนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปดูไว้ห้องนู้นห้องนู้นจะเป็นห้องไฮไล
อ๋อ
อ๋อ
ท์
โอ้
นี่
อ่ะ
ห้องเนี้ยมันเป็นแบบนี้พี่เห็นป่ะ
อันนั้น โอ้โห
ปกติแล้วมันคือสองห้อง ผม
อ่า
โอ้โหต้องไปขับรถสปอร์ตแน่นอนเลย
ต่อตัดตูดห้องพักไง
อ๋อ
ผมตัดตูดห้องพักเพื่อให้มันเป็นตู้เสื้อผ้า
เนี่ย โอ้ นี่
อืม
รถการรถเรสซิเดนต์เลยเนี่ย
อันนี้คือรถอะไรหรือเปล่าพี่
รถเลยเนี่ย
อืม
รถ Fast
โอ้โห
Fast อย่างเดียวเลย
อันนี้โอ้สวย
ที่อยู่ในหนังเรื่อง Fast
โอ้โห
แต่อันนี้รถที่ลูกเก็บ
อืม
โอ้ดูฟิตโอ้ Defender ยัง
เป็นรถโมเดลเฉยๆแต่หนังเรื่อง
อืม
Fast เนี่ยนี่คือรถในหนังเรื่อง Fast อ่า
จริงเหรอ โอ้
โอ้โห
นี่พี่ป๋ามาดู
โมเดลเต็มเลย
โอเค
นี่
โอ้
โอ้โหสวยเลยโอ้เนี่ย
โมเดลเต็มเลย
เออฮะ
คลาสสิกมากรถเมืองผู้ดีเนี่ย
นี่ไงแล้วมันจะมีหน้าต่าง
แล้วก็มี
ไอตัวนี้ยังมีอยู่จริงไหมเนี่ย
มันจะมีหน้าต่างตรงนี้ใช่ไหมครับ
มี ค่ะ
อ่ะฮะ
อันนี้มันฮัมวี่เลยลูกเหมือนมาก
ผมยอมปิดเลย แล้วก็กลายตรงเนี้ยเป็นตู้เสื้อผ้า
มันเหมือนฮัมวี่อ่ะเหมือนฮัมเมอร์
อื ม
ตู้เสื้อก็คือหลังห้องพระอ่ะมันคือตู้เสื้อผ้า
อเมริกาเปล่า อันนี้ฮัมเมอร์
อืม
เนี่ยพี่
จริงเหรอ
ไม่ให้
เนี่ย
โอ้
มันกิน
ดูดิเห็นป่ะ
โอ้โหเก็บได้
ค่ะ
ดูเลย
หมดเลยโอ้ไอโฟนทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ทำไม
ร้อน
เป็น
ฮะ
มันทำไมอ่ะ
ผม
อืม
เดี๋ยวขอตรงนี้ก่อน
สาวกแอปเปิล
จริงเหรอ
เนี่ยพี่ดูดิเนี่ยตู้
โอ้โหโมเดล
โอ้โ
เตอร์ใช่
เต็มเลย
ห
เอาคราวนี้นะพี่
โอ้นี่กีตาร์คลาสสิกใครเล่นเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ ผม
โอ้โห
นี่พี่แล้วพี่ดูไฟ
โอ้โห
อืมเนี่ย
อันนี้คือ
ทำไมใส่ใจทุกจุดเลยตรงเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
นี่ พี่ดูไฟนะ
อ่ะฮะ
เมื่อกี้ลุงเอารถไปเก็บไว้นู่นลูกนะ
นี่พี่
แล้วเออ
นี่
เออ
เออ
พี่ดูไฟมันเห็นไหม
โอ้โห
ถ้าจะเอาสว่างของนี้หน่อยก็ได้นี่
อืม
เห็นไหม
โอ้
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะให้
มานอนได้ไหมคะ
ทำไมอ่ะ
อีกหน่อยนึงก็จะเป็น
น้องเจ้านาย
ปรับ
แบบนี้
มานอนได้ไหมครับ
ที่นี่เลยเหรอ
ใช่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ โอ้โหการ์ตูนเต็มเลยเนี่ย
นี่พี่เห็นป่ะดูไฟ
อืม
ลาบูบูมี
เห็นป่ะ
อ่ะ
ไหมลูก
อ่ะ
ลำพูไม่
โอ้จะขึ้นตาม
ไม่สนเลยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมอ่ะ
ได้นี่
อื
ลุงขอสักตัวหนึ่งได้
ม
ไม่ชอบ
ไหมฮะ
อืม
ชอบฟ้า
นี่
เออ
เขียวเห็นป่ะพี่
เออโอ
ชอบอ้นิเมะมากกว่า
นี่
เอเมสอันนี้แมสของอะไรอ่ะ
ส้มก็ได้
อืม
เห็นป่ะ
ค่ะ
เออ
เรนเจอร์
โอ้โหคลาสสิก
เนี่ยพี่คือเมื่อก่อนตรงนี้เป็นเสาไงเสาห้องน้ำไง
เออ เออ อ๋อแต่ง
แล้วก็ป๋าเขาห้ามนอนหัวต้องติดผนังห้องน้ำใช่
ช่องน้ำก็เลยแปลงนิดนึงเลยโอ้โอ้โห
ผมก็เลยแปลงไง
คิดได้ไงอ่ะ
แล้วก็ผมนี่บิ้ว ไม่ต้องมีเตียงก็เอาฟูกมาวางเฉย
โอ้ เออก็นี่บิววางของเออ
อืม
ๆก็วางเลย
เป็นฐานวางเลยอ่ะ
เป็นฐานวางเลย
ใช้ประโยชน์ข้างล่างได้อีก
เออนี่ไงก็
ถ้าเตียงมันก็ลกอะไรเอออย่างนี้เออเก็บของเออ
เออเออก็เก็บเลย
นี่ลูกทำงานโอ้โหแอปเปิลตรงนั้นเลยเนี่ย
เออ ใช่เนี่ยแล้วก็มองเห็นห้องนี้ไง
โอ้ยอารมณ์มันดีมากเลยตอนเนี้ยนะ
เห็นยัง อ่า
เปิดเออ
อ่าเนี่ยพี่
โอ้ยใส่ใจห้องลูกมากเลยนะเนี่ย
ครับ เนี่ยพี่เห็นป่ะเนี่ยเราไม่ตัดเหลี่ยมเราตัดโค้ง
โอ้ยังมีห้องมีพระ
อืม
เพื่อ
ด้วยเนี่ย
อ่า
ยังมีพระด้วยนะเนี่ย
อ่า
โอ้ใส่ใจให้ลูกมากเลยเนี่ยเราต้องไปทำอะไรให้ลูกบ้างแล้วเนี่ยโอ้โห
ครับ ไม่อันนี้คือกระเป๋าผมมันเปลี่ยนกระเป๋าอยู่ผมก็เลยเอามากองไว้ก่อน
โอ
เนี่ยคือตอนนี้คือเขาเรียกว่าบ้านรกอย่าง
้
อือหือ
เนี้ย
โอ้ไม่คือของใช้ของใช้
<laughs> เขาเรียกว่าบ้านรก เนี่ยพี่
อ่า
มันจะ
ใครเล่นคีย์บอร์ดนั่นน่ะ
เนี่ยพี่ดูเนี่ยนี่ดูกระทั่งมีรถตรงนี้ไง
อืมค่ะ
เออเออ
ดูดิ
ไฟเปิดสว่างได้แค่นี้เหรอหรือไง
ไม่ ได้นี่อ่ะนี่ไงเอ้อ
ไอ้นี่โอ
เออ
แต่ว่าเว้น
อิมพาล่ามีไหมลูกเชฟโรเลตอิมพาล่ามีป่ะลูก
นี่พี่ห้องนี้ยัง
เออมาอีกห้องนี้นี่ห้องนี้
นี่ห้องนี้ห้องนี้
เดี๋ยวไม่ถึงเดี๋ยวไม่ถึง
ยังไม่หมดยังไม่หมด
อันนี้ยังโอ้โหห้องนี้ละห้องใหญ่เลยนะ
นี่
โอ้ยมีรถอีกแล้ว
อ่ะพี่เข้ามาพี่
จะลงไปข้างล่าง
โอ้ย ตัวโอ้ยนี่โอ้ใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะ
นี่พี่ ที่ผมบอกไงห้องนี้
ที่ว่าที่นอน
มันเป็นระเบียง
อ๋อมันเป็น
มันเป็นระเบียงไงนั่นไงนู้นไง
อ๋อไอตัวโค้งนี่ไงอ๋อ
นู่นไงระเบียงบ้านนู้นไง
อ๋อพอเติมมานี้
พี่เข้ามาได้เลยครับเข้ามาได้เลย
พอเติมนี้ปุ๊บโอ้โห
อืม
feeling แบบนะ
เออ
ระเบียงบ้านนู้น
เนี่ยมันคือระเบียง
เออ
พี่สวยมาก
เห็นเปล่า
อ๋อ สวย
แล้วตอนนี้คือคนอ่ะมองเข้ามาไม่เห็นเราแต่นี่มันเป็นโต๊ะทำงานผม
อ๋อนี่ไงที่เห็นในรูปโอ้
โอ้โห
เออ
ดูแผนที่โลกอย่างนี้เลยนั่งอยู่เมาส์อย่างนี้เลยเหรอ
เอาโตมาแบบ ค่ะ
โอ้โห นี่ใช้ Apple หมดเลยเนี่ยหรืออะไร
โต๊ะทำงานผม ใช่
โอ้โจ
โต๊ะทำงานผม
โรนคลาสสิก
เนี่ยแล้วก็เนี่ยผมยอม
ราเวนโอ
ทิ้งหน้าต่างไปบานหนึ่งเพื่อให้เป็นตู้ไปเลย
อืม
โอ้โห
อื
interior จริงๆนะเนี่
ม
อ่า
ย
แล้วเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
ไอ้บ้านสมัยก่อนมันจะแชร์เขาเรียกว่าบ้านพร้อมห้องน้ำใช่ไหม
อือ
อืม
เออ
หือ
ก็คือมันจะมีประตูห้องน้ำตรงนี้
อ่
อืม
แล้
า
บ้านห้องนู้น
วตรงนี้ก็เข้าตรงนี้ด้วยแล้วไอ้ตรงนี้ก็เข้าตรงนี้
เออ เข้าด้วยมันก็
ผมไม่เอา
ความเป็นส่วนตัวไม่มีเลยเออ
ไม่เป็นเออนั่นแหละโอ๊ยเปิดแอร์ให้ดีกว่าไหม
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เนี่ยพี่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็
ไม่ร้อน
เดี๋ยวจะลงละลงไปแล้ว
เห็นไหม
เดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ลงกันไป
เนี่ยพี่เห็นป่ะก็ขึ้นมา
โอ้ยอันนี้มันแบบ
โอ้โต่งใส่ใจรายละเอียดมากเลยเนาะ
อันนี้มันแบบคลาสสิกมาก
เป็นไงอะพี่
เออ
อันเนี้ยมันคือตู้เสื้อผ้าเก่าของแม่
โอ้
ผมก็แกะหน้าบานออกมาไง
โอ้โห บาน
ผมก็แกะหน้าบานออกมาแล้ว
เออ
เมื่อก่อนตรงนี้มันเมื่อก่อนตรงนี้เป็นทีวี
โชว์ อ๋อใช่
ผมก็เอาทีวีออกเพราะว่าหมดยุคแล้ว
อ๋อ
เออก็หมดยุคแล้ว
เออ ไปดูร่วมกันข้างล่างเออ